มันแป้รถอ่ะ เก่งเนี่ยเก่งเรื่องของพวกนี้ว่าเป็นไปทุกตรงอย่าง ผมเคยรถป้าขับรถไปลงผมรู้ว่า ไป น้ำไปถวายเนี่ยกำที่น้ำมาถวาย
อันนี้ครับ
ไปยกมือ
รถนี่มันก็อ้าคนเดียว
ตามอย่างที่คนอย่างผม
ถ้ามันโดนน้ำ
ไปลวกน้ำเนี่ย
ครับกันน้ำหนึ่งย่อง
พอโลหรอกจะล้ำในหอยลาย
อันนี้เป็นห้องหอยอะไรอย่างนี้
หอยลายนั่นแหละ
หอยกาบละนะเขา
กาบกา
หอยกาบนะมาเขานะ
แต่ว่าผมห้องมันยังหนึ่งนะ
อืม
อันนี้เป็นหอยอย่างนั้นขึ้นมาใหม่อย่างนี้ประมาณ เอาไปนั่ง
เนี่ยอย่างกับหอยแข็งเหมือนกันเอาพริกเขาใส่อย่างมันให้พริกก็ออก
มันจะกินเตอะ
จ้ะมากินไหน
ผีไปยัง
มันแป้รถอ่ะ เก่งเนี่ยเก่งเรื่องของพวกนี้ว่าเป็นไปทุกตรงอย่าง ผมเคยรถป้าขับรถไปลงผมรู้ว่า ไปน้ำไปถวายเนี่ยกำที่น้ำมาถวาย
อันนี้ครับ
ไปยกมือ
รถนี่มันก็อ้าคนเดียว
ตามอย่างที่คนอย่างผม
ถ้ามันโดนน้ำ
ไปลวกน้ำเนี่ย
ครับกันน้ำหนึ่งย่อง
พอโลหรอกจะล้ำในหอยลาย
อันนี้เป็นห้องหอยอะไรอย่างนี้
หอยลายนั่นแหละ
หอยกาบละนะเขา
กาบกา
หอยกาบนะมาเขานะ
แต่ว่าผมห้องมันยังหนึ่งนะ
อืม
อันนี้เป็นหอยอย่างนั้นขึ้นมาใหม่อย่างนี้ประมาณ เอาไปนั่ง
เนี่ยอย่างกับหอยแข็งเหมือนกันเอาพริกเขาใส่อย่างมันให้พริกก็ออก
มันจะกินเตอะ
จ้ะมากินไหน
ผีไปยัง